คลิปนี้คุยกันเรื่องรถนะคะ ขับรถแบบไหนกันคะเพื่อนๆคะ ใช้รถเกียร์อะไรคะ เกียร์ออโต้หรือว่าเกียร์ธรรมดาคะ แล้วก็ใช้รถน้ำมันหรือใช้รถไฟฟ้าแล้วคะ อันไหนดีกว่ากันคะ เข้ามาคุยกันค่ะ คลิปนี้ลองมาคุยกันนะคะ ว่าใช้รถแบบไหนดีกว่ากันนะคะประหยัดหรือเปล่า
สั่งซื้อโคมไฟเอาไว้ค่ะไฟติดผนังแบบไม่ต้องใช้สาย
สะดวกปลอดภัยหรือเปล่า ตามมาคุยกันค่ะ
เขาก็มีความล่าช้านิดนึง
ตามนะคะมาเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
เพิ่ง
แล้วก็ตามเข้ามาชมกันค่ะ เดี๋ยวมาคุยกันต่อนะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะ ตามมาชมค่ะ
อยู่ๆแสดงว่าเขาไม่รู้ทางเปลี่ยนทางกระทันหันแล้วรถใหญ่ด้วย ส่วนใหญ่ก็แล่น60-80กันนะคะ เดี๋ยวนี้มันอยู่ในตัวเมืองก็แล่น100ไม่ได้ค่ะ เป็นยังไงคะ ตรงนี้เรียกสะพานกรุงธนนะคะ เดี๋ยวลงไปก็จะเป็นเข้าเขตวังแล้วค่ะ อ๋อ น้ำมันปิ่มนี่เอง น้ำมันปิ่มมันท่วม แต่บ้านเราเลยเข้าไปอีกประมาณ 1 กิโลค่ะ 1,000 เมตร มันไม่ท่วมถึงบ้านเราอยู่แล้ว แต่คุณพ่อก็กลัวเป็นห่วง ผู้ใหญ่อะเขาก็กลัวสมบัติเยอะ เป็นเอกสารชิ้นงานที่ทำไว้ในอดีตว่าปัจจุบันก็ทำไม่ได้แล้ว 40-50 นะมีความรถติดค่ะ รถติดนานด้วยเลย มาถ่ายกันอีกรอบนะคะ รถที่ใช้รุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เพราะตอนที่เราซื้อรถเนี่ยรุ่นนี้เป็นรถที่เขาเรียกว่าอะไร popular มากใครๆก็อยากได้จองกันเป็นปี เสร็จแล้วเราก็พอจองแล้วเนี่ยได้เป็นเกียร์ออโต้เอ้ยเป็นเกียร์ธรรมดาออโต้ไม่ได้เราก็ไม่เป็นไร แต่ได้สีขาวอย่างที่เราอยากได้ก็โอเค ก็เลยเอาเลยแล้วก็ขับมาเรื่อย แล้วไปไปมาๆก็ปรากฏว่า ดีกว่าออโต้เพราะว่าออโต้เนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นเยอะ มันดีแค่ว่าไม่ต้องกลัวเรื่องขึ้นสะพานจะถอยจะอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราขับเก่งๆเนี่ยเรามันก็ไม่มีถอยหลังไม่มีอะไรปัญหานะคะ นี่ก็ขับรถมา 30 กว่าปีแล้วค่ะ แล้วก็โอเคเอา slow but sure ช้าๆ แต่มั่นใจนะคะ ก็เลยคุยให้ฟังเพราะยุโรปเนี่ยเขายังใช้เกียร์ธรรมดานะคะ เราบอกในยุโรปไม่มีเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา น้อยประเทศมากที่จะเป็นออโต้เราบอก เขาบอกว่าออโต้ก็ยิ่งใช้ง่าย เพราะว่าแค่เหยียบคันเร่งกับเหยียบเบรกสองอย่าง นี้เราบอกของเรามีเหยียบคลัตช์เพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็ไม่เป็นไรเราก็ชินแล้ว เราถ้าเปลี่ยนรถใหม่รุ่นใหม่เนี่ยมันก็เป็นออโต้แทบทั้งนั้นเกียร์ธรรมดาไม่มีแต่นี้เราก็บอกเราใช้น้อยนะคะออกจากบ้านน้อยแล้วเป็นวัยที่ไปเฉพาะที่จำเป็น เพราะเดี๋ยวนี้ออกจากบ้านคือเสียเงิน เมื่อก่อนนี้ออกจากบ้านคือได้เงิน <laughs> แล้วยิ่งยุคสมัยเนี้ย เงินทองหายากแล้วก็เลยว่า จะแล้วค่าน้ำมันมันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วค่าน้ำมัน15 บาท17 บาทเดี๋ยวนี้มันขึ้นไปถึง30-40นะคะ คราวที่แล้วขึ้นไปถึง40กว่าบาทด้วย เราบอกเราก็ ค่าน้ำมันแพง ทุกอย่างอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนนะคะ มันไม่มีอะไรที่เหมือนเดิม เราก็ต้องปรับปรุงตัวเราไป พี่เขาไปก่อนพี่รถใหญ่พี่ตามหลังเถอะ ตามหลังรถใหญ่เราจะไม่เห็นทิวทัศน์อะไรเลยนะคะ ต้องให้เขาตามหลังเราบ้าง เราตามหลังเขามานานพอสมควรแล้ว โอเคค่ะ ให้ชมกันเท่านี้นะคะ
ช่วงนี้รถไฟฟ้าก็มีปัญหาให้พบกันมากมายหลายเรื่องเลยค่ะ เขาก็เลยระงับการซื้อกันอยู่พักก็คงกลับมาใช้รถน้ำมันเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆคิดว่ายังไงคะ รอดูไปก่อนแล้วกันนะคะ อย่าเพิ่งซื้อค่ะ ก็คงจะรีบเร่งไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้ใช้จ่ายต้องระวังต้องประหยัดค่ะ รถไฟฟ้าก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายนะคะ โอเคค่ะ คุยกันเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ